โอเคโอเค
โอเค โอเค
ได้ยินเนาะโอเค คือโอเค
อีเดีย
เขียนไว้เลยว่ามหันตภัยแต่เราก็จะยังไปกันต่อ
โอเค
ไปสุ่มหาที่สุ่มกันเอาเป็นหน้าบ้านพี่แต้มดีไหมแบบบ้านเขาเลยอ่ะเออ
อืมก็ได้นะ
เออ เรียกกลับบ้าน คือแบบตอนตอนจะสุ่มละมุดอะมึง คือ หาแค่โลสุ่มแต่ไม่ได้เตรียมของให้อันนี้คือทั้งเตรียมทั้งโลทั้งของไว้เลยอะคือแบบต้องออกแล้วไหมอะ
อืม
ต้องต้องกลับบ้านแล้วไหมลูกต้องกลับบ้านมาหาแม่แล้วเนาะ เอาเวลาไหนดี เที่ยงคืน
โอเคโอเค
เจฟเข้ามายัง
มาละ
ดีมากโอเคพร้อมแล้วนะ
I didn't know you were such a slacker.
มันค้างอ่ะ
อืม
โอเคมาละมาเรามาเริ่มเดี๋ยวเราจะเราจะประเดิมกันด้วยยี่สิบลูกฟรีที่กูไปหามาก่อนมา
เอออินดี้น่าจะค้างอ่ะ
โอเค
ไหนดูซิ Kaveh เร็วเข้าลูกกลับบ้านเร็ว กลับบ้านเร็ว Kaveh กลับบ้านมาหาแม่เร็วเข้า
ไม่ส่ง
ทำไมมันใช้เวลานานจังวะ
เห็นไหมว่า อะไร what the hell
สิบลูกออกเลยมึงกูบอกแล้ว
นี่
Kaveh ออก Kaveh ออก Kaveh ออกสิบลูกแรกมึง
เขาไม่ออกเขาไม่ออก
โดยที่ยังไม่ได้ใช้โลที่เก็บมานะ แต่เราคุยกันแล้วว่าถ้า
เออ
Kaveh ออกไว เราจะเอา Kaveh ซีหกใช่ไหมทุกคน
ใช่ถูกพูดไปแล้ว
โอ้ no
เราจะเอาคาเวซีหกเพราะงั้น
เปลืองตัง คาเวซีหก
Kaveh ซีหกต้องมาแล้วแป๊บหนึ่งขอสุ่มตู้ขอสุ่มไอ้โลนี่ออกให้หมดก่อน Kaveh ซีหกเร็วเข้าลูกหาแม่โอ้ยเชี่
อ่ะ
ถึงแม้ฉันจะไม่เห็นหน้า
ยก็
เออเออเดี๋ยวไอ้นี่มันมีการันตีปะ
จอก็เหอะ
มีมีการันตีเพราะว่าตอนเพราะว่าเพราะว่าเผลอสุ่มโมนาออกการันตีไปแล้ว
มันมี มี
อืมเดี๋ยวมึงได้หมอออกมาเหอะ
กูไม่อยากได้หมอไง คือเป็นคือคือคือไม่อยากได้หมออ่ะเพราะเพราะว่าเราไม่อยากได้
ดี
แต่เราอยากคือเก็บขนาดเก็บ
อืมมึงจะเก็บสมมุติเหรอหรือว่าอะไร
คือตอนนี้เขามีอยู่แบบร้อยกว่าโลอ่ะทั้งร้อยกว่าโลเนี่ยคือแบบเก็บให้ Kaveh คนเดียวอ่ะมึง
มันออกแน่นอนหมออ่ะ
คือไม่อยากได้หมออ่ะ คืออันนี้คือเก็บ
หมอออกแน่
อืมอืม
เก็บเยอะขนาดเนี้ยเผื่อว่าลูกไม่ออกเว้ยกลัวลูกไม่ออก
ไม่ไม่
อินดี้
ลูกลูกแกออกอะแต่ว่าหมอออกได้ไว
นั่นดิ
หมอออกอ่ะ
เออแคนเดนแคนเดนมาโอเคมา
หมอออก
หมอออกเองก็เอาไปแทนโทมัสไปเลย
หมอออกก็ ใจเย็นสิมึง
<laughs>
ถึงแม้จะไม่เห็นหน้าจอเถอะขอแบบรวมเป็นละกัน
ขอขออนุญาตขออนุญาตเถอะลูก ขออนุญาตเถอะลูกสาว เคนเดนซีสอง คาเวแม่คาเวของแม่อยู่ไหนอะ
ค่ะ
เห็น
ค่ะเวยไม่ยอมกลับบ้าน
เห็นแต่หลังพีเคยะตอนนี้
ไหนๆก็เขามี วันนี้ดูเหมือนเคยะจะเป็นเอ่อดวงให้เรานะคะเพราะงั้น Holy Water ทั้งหมดที่ฉันอุตส่าห์ดันด้นเก็บมาใช้ไปให้หมดกับนางเลย คาเวแล้วลูก
แฟกพร้อมเปล่าพี่แฟกกับพร้อมหรือเปล่าแฟกพร้อม
ฮะ
หมอมาไหม
เปล่า
แฟกแฟกไปหามาแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าดีไหม ต้องต้องดูก่อน
อาจจะดีสิมันต้องดีสิคุณ
มา หนึ่งร้อยสิบสองโลที่ด้นด้นหามา
เออมันมันมันก็ต้องดีดิฟาร์มไว้อะ
มาเรามาสุ่มเปิดคาเว ซีหกกันพร้อมนะ
ขอให้ได้ขอให้ได้เบิ้ลไปเลยมึงต้องเบิ้ล
เราลองเราลองสุ่มทีละหนึ่งก่อนดีไหมสุ่มสุ่มทีละหนึ่งน่าจะเกลือกว่าไหม
ติดไปเลย
โอเค ข้ามนะ แคน แคนเดนไม่ต้องออกบ่อยก็ได้นะ
แคนเดน
แคนเดนออกบ่อยมากเลยอะ
อินดี้ อินดี้แคนเดตออกบ่อยเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ
อืม
เรื่องปกติ
มันถ้าถ้าถ้าไม่เอาแคนเดนมึงเอามาให้กู
ไม่ไม่
<laughs>
เคอะ
หมอ หมอ
ไม่ไม่หมอไม่ต้องออกหมอไม่ต้องออกหมออย่าออกหมอหมอหมอ
หมอหมอ
หมอหมอ
อย่าออก
หมอหมอ
หมอหมอ
อีเจอย่าพูด
หมอ
หมอ
อีเจ
หมอ
อีเจ
หมอหมอ
โอเคคาเวออกแล้วโอเคคาเวออกดีมากหมอ
โอเคโอเคทีหนึ่ง
เจหมอออก
เย้ work work work
อีเจอย่าพูดได้ไหมอ่ะอีเจ
อินดี้ ฟังนะ บอกตัวเองไม่อยากได้หมอมันก็ต้องออกอยู่ดีอะเพราะมันการันตีเก้า
มันก็ต้องออกกับ
มันมีการัน
สิบโล
หมอต้องออก
ตีไงแต่กูอยากหลุด rate อ่ะมึง
เมืองมันแค่กดเกมไม่ได้
เจ็ดสิบโลมึงต่อเนาะต่อไหมเจ็ดสิบโล
เอาเลย
ต่อเลยสี่หกสี่หก
ต่อเนาะโอเคต่อ
สี่หกสี่หก
สี่หก
เฮ้ยเดี๋ยวนะชิงคิวมึงออกมายังไงอ่ะมันไม่มีการันตีหน้าตู้ปะ
อ่ะอ้าว
เออมึงมึงมึงหลุดมึงหลุดเลทตู้มึงมึงหลุดเลทสีดาวอ่ะเออ
หลบตู้ โอ้โหรู้เลยตั้งตั้งสี่ดาวเลยเหรอ
หลุด rate สี่ดาว <laughs> หลุด rate ตั้งสี่ดาว
หลุดเลทสีดาวเจริญ
ไอ้เหี้ยเอ้ยอันนี้โคตรเกลือเลยอ่ะมึง
มีคนหลงตู้อ่ะ
มีคนหลงฟิตฟิตมึงออกบ่อยไปแล้วฟิตเดี๋ยวมากูว่าฟิตกับกูต้องมีเรื่องกันวะ
อินดี้อินดี้ ฟีดออกบ่อยเป็นเรื่องปกติถ้าไปดูไลฟ์พี่คิวอ่ะฟีดออกบ่อยมาก
I created another
ล็อกม
ฟิตเหมือนจะ
universe and
งที่ฟีด
มีเรื่องกับ
founded
ตู้เนี้ย
กู
paradise for I,
ตู้เนี้ยล็อกมง ที่ฟีด
Fischl, and the Prinzessin de Earth.
เหมือนฟิตอยากมีเรื่องกับกู คาเวซีอะไรแล้ววะ
ซี
สี่
คาเวซี
สาม สอง
สี่สาม
สามเองอะมึงกูอยากได้คาเวซีหก
สี่สาม
มึงเหลืออีกกี่โลอ่ะเหลืออีกกี่โล
สุ่มต่อดิ สุ่มต่อสุ่มต่อ
เหลือประมาณเหลือยี่สิบโลเองมึง
อุ้ยไม่ได้ไม่เป็นไรก็ได้ไหนก็ได้ลูกอ่ะเออ
เอออย่างน้อยก็ได้แต่กูอยากได้ Kaveh ตีหกอะกูไม่อยากได้หมอ
อินดี้เหลืออีกกี่วัน
สุ่ม
เฮ้ยมึงมึงมึง
เหลืออีกกี่วัน
มึง นายนายน้อยซีนายน้อยนายน้อยซีห้าแล้วมึง
อุ้ย นายน้อยที่หกดีนะ
หมอไปค่ะหนูไม่อยากได้หมอเลยอะแต่หมอใช้ดีใช่ไหมอะหมอค่ะหนูไม่เคยอยากได้หมอเลยแต่
อืมที่หกดีนะสี่คิวอะ
คือโอ้ my god หมอค่ะ
กูกูกูว่าตอนนี้กูควรเป็นนักเวทนะ บอกหมอได้หมอเลย
Come on, let's get moving.
เออแม่งพออีเจ๊บอกไอ้หมอออกแน่แม่งหมอออกเลยเว้ยค่ะทุกคนช่วยกันเรียก Kaveh กลับบ้านเร็ว Kaveh
คาเวลูกขับบ้านลูกคาเวลูก
คาเวกลับเร็ว Kaveh กลับบ้านเร็วลูก
หมอซีหนึ่ง
Kaveh
หมอซีหนึ่ง
อย่านะกูตบหัวมึงคว่ำแน่ตอนเราเจอกันที่โรงเรียนเจ๊
อ่ะงั้นฉีฉี
Kaveh เร็ว
เอ้ยดีลูก
มึงมึงกล้า
เจ๊เรียกคาเว
ดีลูก
ปะล่ะมึงกล้าปะ
กลับบ้านนี้
ดีลูกดีลูกดีลูก
ดีลูกพ่อ Kaveh ตีสี่ มึง สิบลูกสุดท้ายว่ะ เอามา
อ่ะเร็ว
อุ้ยสู้
เร็วคาเว
สี่ห้า
สิบลูกสุดท้ายคาเวคาเวเร็วเข้าคาเว
สี่ห้า สี่ห้า
เร็วเควิน
อุ้ยออกท้องมึงออกท้อง
ฮะ
ฮะ
ออกท้อง ไม่นะขอร้องล่ะใครก็ได้ที่ไม่ใช่ดีลุก
หมอซีหนึ่ง หมอซีหนึ่งหมอซีหนึ่ง
ดีลุกดีลุก
ไม่ใครก็ได้ที่
หมอ
ดีลุก
ไม่ใช่หมอเอาดีลุกแล้วก็แล้วก็ไอ้ลูกมึงอ่ะใครนะไอ้แมวทิพย์อ่ะ
ซีหนึ่ง
มึง
อ๋อเคยสิงอะเหรอ
เออเคยไม่เอาดีลุกเคยฉิงแล้วก็หมออีกแล้วอ่ะกูไม่เอาแล้วนะไม่เอา
อ๋อ
มึง
เดนย่ากูไม่อยากได้เดนย่าด้วยนะ
หมอซีหนึ่งหมอซีหนึ่งหมอซีหนึ่ง
หมออ่ะหมอ
หมอซีหนึ่ง หมอ
ให้หมอ
เอาเอาโมนาก็ได้หรือพี่ติ๊กก็ได้อ่ะ
ซีหนึ่ง หมอซีหนึ่ง
ไม่ก็
หมอ
หมอ
จีนหรือฉี
หมอ
ซีหนึ่ง
ฉี
หมอซีหนึ่งหมอซีหนึ่ง
หมอ
กูรู้สึก
หมอ
ทำใจ
หมอ
กดอินดี้
ไม่ได้อะมึง
หมอ
เธอต้องกด
กด
เดี๋ยว
เธอต้องกด
กูทำใจไม่ได้รอแป๊บนึง
กด
หมอ
กด
กด กด
กด
ทำใจหรือมันจะออกอาวุธทองวะมึง
หมอ
เดี๋ยว
ออกถ้าออกอาวุธทองมี
กัดนะ
ฟิตออกมาอีกแล้ว
หมอเร็วหมอหมอหมอ
ฟิตออกมา
ดีลุกดีลุก
ซีหนึ่ง
อีกแล้ว
ดีลุกดีลุกดีลุก
หมอหมอ หมอ
หมอ
อะไร
หมอ
อะไร
หมอ
หมอออก
หมอ หมอ
หมอ
มึงดวงดีมากนะเนี่ยไม่รู้เล่นเลยอ่ะ
กูก็อยากได้ไงประเด็นน่ะ
มึงไม่ไม่โชคกู
We're not frozen.
อีเจ
Place have.
มึงควรจะให้กูหลุดเลทกูอยากหลุดเลท
หมอซีหนึ่ง
หมอตีหนึ่งมาแป๊บนึงเอาลูกแก้วฟรีก่อนนะ
สมพรปาก
มาลูกแก้วลูกแก้วตู้ถาวร
สมพรปาก
สุ่มลูกแก้วตู้ถาวร
มึงท
อ่ะอันนี้ของเคยะเคยะออกมาเลย
มึงทำ ทำไมโชคกูไม่ work กับกูวะแต่ทำไมมัน work กับคนอื่น
เคอยากได้เคยะอีเจเรียกเคยะออกมาดิ
เออจริงเคยะเรียกเรียกเคยะกลับบ้านเร็ว
เจเรียกเคยะกลับบ้านดิ อยากได้เคยะสี่หกอ่ะฟัง
โอ้โน แอมเบอร์ซีแอมเบอร์ซีแล้ว
กูไม่ต้องการบริษัทมิกุมิกุออก
แอมเบอร์
เคยะเคยะ
แอมเบอร์
เคยะไม่ออก
แอมเบอร์
เคยะ
เคยะไม่ออก
แอมเบอร์
แอมเบอร์ก็ไม่
ตัวอะไรออกอ่ะ
โอ้
โลสุหมดแล้วจ้าอยากได้ Kaveh กูกูหมอ
หมอซีหนึ่งอะหมอซีหนึ่งเอาไง
ไม่อยากปั้นหมอเลยคือไม่ประเด็นคือไม่ได้เก็บซีไม่ได้เก็บของให้หมอเลยเว้ยคือไม่คิดว่าจะได้ไง
ก็ไม่ต้องปั้นไงอินดี้เหมือน
ไม่ไม่ไม่ต้องปั้นเลยไม่ต้องปั้นหมออะ
ไม่ไม่สิ
เหมือนเหมือนหูเถ่าแล้วก็การดูอ่ะ
ไม่ได้คิดว่าจะไม่ได้คิดว่าจะคือเขาอะคิดว่าจะได้แต่ไม่คิดว่าจะได้ปีหนึ่งเว้ย
ก็เหมือนกับการดูไงอินดี้ดองไว้อ่ะ
มายากลกูเมจิก
อืมแป๊บนึงกูว่ากูกูเริ่มมีความแค้นกับวิทย์แล้วมึง
เจ๊คือสมพรปากเวอร์
แม่งอีกอีกสองมึงอีกสองอีกสองดวงก็ปลดซีหกแล้วอะ
พรเจ๊คือสมพรปาก
Kaveh อะเสียดายอะ
อินดี้เหลืออีกกี่วันเหลืออีกกี่วันคะ
เออก็จริง <laughs> มีเวลาเก็บอยู่มีเวลาเก็บอยู่เออยังมีเวลาเก็บอยู่ยังมีเวลาเก็บอยู่ไม่อยากได้หมอเลยอะหมอออกมาทำไมคะหมอหนูไม่อยากได้หมอเลย
เออเพิ่งออกมานี่คาเวอะ <laughs>
มารักษาจิตใจเธอไง
มา
Hmm.
ที่เธอแบบได้หมอมาก็รักษาจิตใจไง
หมอ
Where's my...
กูกลัวหมอชอบกูแน่เลยเลยออกมาให้
เอาละค่ะ Kaveh ทั้งหมด ทั้งหมดนี้แม่เก็บให้หนูคนเดียวเลยนะคะเอาไปเลยค่ะทั้งหมดนี้เพื่อหนู
This'll do now.
แต่คิดว่าหมอชอบเธอแน่เลยอินดี้
ไม่หมอหมอชอบฉัน
กูไม่อยากได้หมอ กูไม่อยากได้หมอ
ฉันเรียกมา
กูไม่อยากได้
เออใช่หมอแล้วชอบเจ๊
หมอค่ะ
เจ๊ทำไมตอนที่ฉันสุ่มเจ๊ไม่เรียกฉีฉีมาเรียกฉีฉีอ่ะ
ชีฉีไม่ชอบกู
แป๊บนะ
เอ้า
ฉีกูคือคือฉีฉีกับจีนอ่ะชอบกูมากเลยเว้ยฉีฉีกับจีนคือชอบกูมากแบบชอบมากๆอ่ะ
มันคือสสมมติว่ากูเป็นหูเต่าอะชีฉีไม่ชอบกูเลย
เหมือนแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่
ฉีฉีมองเธอเป็นหูเฒ่าเหรอเจ๊
ใช่
แบบกูไม่อยากได้หมอแล้วหมอเสือกออกปีหนึ่งไงมึงกูอยากร้องไห้อ่ะ
ไม่ต้องลองอินดี้เป็นเรื่องปกติค่ะ
มาทั้งหมดนี้เก็บเพื่อหนูเลยค่ะลูกขา
เป็นเรื่องปกติ โอ้โหเป็นเรื่องปกติได้หมอซีหนึ่งปะโถ
แม่แม่ไปฟาร์มขนาดนี้เพื่อหนูคนเดียวเลยนะลูก คือแบบสมุดม่วงพันกว่าเล่มสมุดม่วงพันกว่าอันน่ะกูเก็บไว้ให้ Kaveh คนเดียวอ่ะมึง
ดูก็รู้เลยว่าลูกรัก
โอ้โหพี่
ดูก็รู้ว่ารักจริง
ตอนละมุดไม่ได้เก็บให้เลยนะเว้ยตอนละมุดคือเก็บแค่โลดองสุ่มอย่างเดียวอะแต่แต่ Kaveh นี่คือเก็บของทุกอย่างให้หมดอะ
คาเวมาให้เลย
คือตอนละมุดอะไม่พร้อมไง
ตอนละมุดคือพร้อมสุ่มแต่ไม่พร้อมปั้นเว้ย
คือ ตอนนั้นยังไม่รู้ไงว่าต้องใช้อะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นไม่ได้
อืม
My horizon.
หาเลยตอนนั้นพร้อมสุ่ม
ใช่
Hmm.
แต่ไม่พร้อมปั้น
Uh, wh- uh,
อันนี้คือพร้อม
where's my...
ตอนนั้นมัวแต่ช็อตฟิล
สุ่มพร้อมปั้นแต่น้องไม่ออกซีหกอ่ะน้องอยู่น้องอยู่แค่ซีสี่เองอ่ะเสียดาย
แต่ยังไงก็ได้หมอซีหนึ่งเนาะ
อย่างน้อยก็ได้กูไม่ได้กูไม่ได้เก็บของกูไม่ได้เก็บของอัพหมอกูก็พูดอยู่
อินดี้
<laughs> มึงมึงยังกระดีลุกเลย
เอออย่างน้อยก็ดีกว่าดีลุกแล้ววะกูไม่อยากได้ดีลุกอ่ะ
อินดี้อินดี้
อืม
อินดี้ ตอนละมุดอะที่เธอไม่ได้เก็บของให้ละมุดเพราะว่าเธอมันแต่ช็อต feel ที่ละมุดเปลี่ยนธาตุไงล่ะ
ตอนตอนไอ้เนี่ยมึงตอนที่สุ่มละมุดละมุดก็ออกอะละมุดออกซีหนึ่งให้เหมือนกันตอนนั้นไอ้กัสสุ่มให้
ใช่
อ๋อเออแต่ตอนนี้กูกูสุ่มให้เย้
ตอนนี้กูดูดดวงมึงเจ๊กูดูดดวงมึงอยู่
ไม่เป็นไรกินไม่เป็นไร
ไม่มี
Genshin Genshin เครื่องกูไม่ไหวแล้ว
เหมือนกันเจ๊เราต้องจับมือกันละไม่เหมือนเหมือน
เพราะงั้นดวงพวกมึงทั้งหมดเอามาให้กูซะเดี๋ยวนี้
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาไปเลย
อยากได้เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวกูอะปณิธานนี้คือ
ให้
Kaveh ซีหกต้องได้แล้วเพราะว่ามันยังอยู่อีกหลายวันใช่ไหม
หลายวันหลายอาทิตย์อะเออประมาณอาทิตย์หลายอาทิตย์อยู่
หมอ หมอซีสอง
มึงอย่าหาทำอีเจ๊กูตบมึงหัวความแน่กูบอกเลย
หมอซีหกเจ๊หมอซีหก
หมอซีหกหมอซีหก
กูจะฆ่าพวกมึง
<laughs> เอาก็เธอเอาดวงเราไปแล้วนี่ดวงเราอาจจะดีก็ได้แต่แบ
มึงกล้าปะล่ะ
Hmm.
บดีมันในการที่ไม่หลุดเรทไง
Uh, where's my
อืม
Uh, oh, not again.
ที่เหลือก็เอาไว้อัพหมอแล้วกันเพราะว่าหมอกูไม่ได้หาเดี๋ยวค่อยไปหาของหมอแล้วกันนะ
อย่าบอกนะว่าเองเอามาเกินด้วยอ่ะของอัพอ่ะ
อืม
ของอัพ Kaveh เขาแบบเขาหาแทบตายอ่ะ
เฮ้ย
คือดอกดอกไม้อ่ะดอกไม้ Kaveh เขา
คำว่าลูกรักอะไรไม่มีคำว่าหาแทบตายนะ
เออเออ
เก็บประมาณ
อินดี้
ก็รู้รักอะเออ
ดอกไม้ Kaveh มันต้องใช้ประมาณร้อยร้อยหกสิบกว่าอันป่ะวะ
ร้อยหกสิบแปด
นั่นแหละ
ตัว
แต่เขาเก็บประเขาเก็บได้สองร้อยกว่าอันอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ขยันจริง
มันว่างไง
ลูกรักแท้จริงเว้ย
ไม่แล้วคือไอ้ของบอสรายสัปดาห์เขาเพิ่งมีแค่สามอันเว้ยของอัพพรสวรรค์น่ะเพราะว่ามันไม่ยอม drop ให้เว้ย
อ่ะฮะ
โอ้เหมือนเหมือนที่ยัดตูดหมาเหรอ
เออเหมือนที่ยึดตูดหมาเคยอะ
มันมันกวงติงมันกวงติง
มังกวงติงอ้วคือแบบตอนนี้ของอัพพร้อมแบบพร้อมมากๆอ่ะทุกอย่างเพื่อหนูเลยลูกค่ะทุกอย่างเพื่อหนูคนเดียวเลย
มัน อินดี้มันไม่พร้อมแต่มันเกิน
มันมันมันเกินอ่ะถ้าถ้าเบยถ้าหมออ่ะถ้าหมอใช้อันเดียวกับถ้าหมอใช้อันเดียวกับ Kaveh กูบอกเลยพอแน่นอนอ่ะกูรับประกัน
บอสอ่ะเหมือนบอสจะใช้อันเดียวกันบอสในสัปดาห์หรือว่าบอส
มอสบอสบอสอะใช้อันเดียวกันแต่มันต้องแย่งใช้เพราะมันไม่ได้
เออ
drop ให้เยอะๆเว้ยมึง
น่าสงสารน่าสงสารว่ะ
แต่ของอัพอะถ้าใช้อันเดียวกันคือเหลือเฟือของไอ้นี่ด้วยของอัพพรสวรรค์อะเขาไปฟาร์มให้ Kaveh อะไอ้เอ่อไอ้แผ่นไอ้แผ่นที่เป็นรูปดอกบัวเขามีอยู่ประมาณสามสิบกว่าอันอะเขาไปอัพให้ Kaveh มา
Uh, wh- uh,
ขยันอ่ะไม่เหมือนฉันเลย
ฉันรักลูกตัวเองอะ
รู้สึกอิจฉาความรักลูกตัวเองอ่ะ
รักมากกว่าลูกคนนี้ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นแม่ยังรัก หนูนะเจฟ
I didn't know you were such a slacker.
เฮ้
แม่แม่ยังรักหนูอยู่เจฟแม่ยังรักหนูอยู่
โอเคอย่างน้อยยังดีกว่าดีลุกอ่ะ
ไหนดูซิ อย่างน้อยก็ได้ดีกว่าดีลุกกูไม่อยากได้ดีลุกถ้าได้ดีลุกกูร้องไห้เลยอะจริงๆแค่แค่หมอไฝกูก็จะร้องแล้วอะถ้าได้ดีลุกมาอีกกูจะร้องเลยอะถ้าเมื่อกี้หลุดเลยเป็นดีลุกอะ
โอ้โหนะไม่ดีลุก สู้ๆอีนี่อย่างน้อยก็ได้คาเว่มาตีสี่นะก็ถือว่าคุ้มอยู่
เสียดาย เสียดายกูน่าจะกูน่าจะดีลูกซีซี
มันน่าจะคุ้มอยู่นะ
ถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้หมอไฝออกใช่ปะแล้วเมื่อกี้ทองออกเป็นถ้าเมื่อกี้ทองออกเป็นดีลุกอีกคือกูร้องไห้อะ
<laughs>
อย่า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 หาทำค่ะแบบนั้น อะ
The more
มา โอเคแล้วก็ แบม Kaveh up เต็มเก้าสิบเรียบร้อย
เย
ทีนี้ก็
้
อาวุธอาวุธขัดห้า
เนี่ย โอ้
อาวุธอาวุธขัดห้าขัด
ดูพร้อมมากอ่ะ
อาวุธขัดห้า
ห้า ขัดค่ะขัดห้าเก้าสิบของ Kaveh เอาไปเลยค่ะแล้วก็ artifact แม่ไปฟาร์มให้หนูมาแม่ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันใช้กับหนูได้ไหมอ่ะ อยากได้ฟื้นฟูพลังงานมากกว่ามันมีแต่พลังชีวิตอ่ะ
เออเดี๋ยว Kaveh ใช้อะไรวะ
Kaveh เนะคาคาเวเน้นฟื้นฟูพลังงาน
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดูเลย
อืม
ฟื้นฟูพลังงานกับความชำนาญธาตุ
อ๋อ
คือไปฟาร์มแฟกใหม่มาเว้ย ความชำนาญธาตุความแรงขี่ พลังความชำนาญ
อินดี้ช่วงนี้คือก่อนที่ก่อนที่แค่คาเวจะมาเองดูเองขยันมากๆ
ใช่เขาขยันมาก
แต่หลังจากนี้คือ หลังจากนี้คือพักผ่อน
หลังจากนี้คือพักผ่อนแล้วจ้ะ
บ่อยเลย
พลังป้องกันพลังป้องกันความชำนาญธาตุ ความชำนาญธาตุ ความชำนาญธาตุพลังชีวิต
ได้ข่าวว่าแพทน่าจะมีตัวใหม่อีกแล้วใช่ไหมคิลาล่า
ใช่ใช่เป็นใช่ เฮ้ยฟื้นฟูพลังงานก็ได้อยู่เอออันนี้ดีว่ะ เอ่อพลังชีวิตพลังชีวิตไม่ได้อยากอยากอย่างน้อยอ่ะอยากให้มันเป็นความชำนาญธาตุอย่างน้อยก็ต้องมีความชำนาญธาตุหรือไม่ก็ฟื้นฟูพลังงานอยู่ในนั้นอ่ะ
เองต้องเคยเรียนต้องไปฟาร์มแฟกใหม่แล้วล่ะ
ขี้เกียจว่ะ
วาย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 
ไม่แน่นะถ้าจะได้ iPad เร็วๆนี้ฉันอาจจะช่วยเธอก็ได้
อ่ะเอาเอาเซตเอาเซตนี้
Are we free to go now?
หมดไปก่อนแล้วกันลูก